ฝนจะตกแดดจะออกนะครับ ไฟจะดับนะครับ โทรศัพท์เรายังมีแบตอยู่นะครับ ก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับทำงานเกี่ยวกับไอทีเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ถึงแม้ไฟดับนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะทำงานได้ต่อนะครับนี่วันนี้นะครับก็ทำการซ่อมแซมนะครับระบบไฟฟ้านะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับนี่นะครับ ทางการไฟฟ้าก็ทำการตัดสายไฟนะครับ แล้วก็ทำการซ่อมแซมระบบไฟฟ้านะครับโทรศัพท์ของเรายังมีแบตนะครับ ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับ ต่อเรานอนหลับนะครับ หรือไปไหนพกพาไปไหนนะครับ เป็นอาชีพที่อิสระนะครับ ถ่ายภาพต่างๆนะครับ ลงคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ยอดเหรียญก็สามารถวิ่งได้เหมือนเดิมครับ ต่อให้เรานอนหลับนะครับ นี่นะครับไอทีนะครับอินเทอร์เน็ตไร้สาย wireless นะครับ ทั่วทุกมุมโลกนะครับ เชื่อมต่อเครือข่ายนะครับ สวัสดีครับ